หนังได้เริ่มเรื่องมาที่ทหารชาวดัตช์กลุ่มหนึ่งซึ่งทั้งหมดถูกส่งมาที่อินเดียมันเป็นหมู่เกาะที่อยู่ภายใต้การดูแลของอินโดนีเซีย หลังจบสงครามโลกครั้งที่2อินโดนีเซียพยายามที่จะประกาศอิสรภาพและจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาดูแลตัวเองแต่มันก็มีกลุ่มกบฏที่ถูกปลูกฝังจากแนวคิดของคนญี่ปุ่นที่ได้เข้ามายึดครองก่อนหน้านี้คอยลุกขึ้นมาขัดขวางทำให้การประกาศอิสรภาพทำไม่สำเร็จสักทีเนเธอร์แลนด์ที่เคยเป็นพี่ใหญ่คอยดูแลอินโดนีเซียมาก่อนจึงได้ส่งทหารเพื่อเข้ามาช่วยให้อินโดนีเซียประกาศอิสรภาพได้สำเร็จ ส่วนคนนี้ก็คือโยฮันเขาได้อาสาเพื่อมาจัดการกับกลุ่มกบฏและระหว่างที่กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะออกเดินทางไปที่เซมาลังโยฮันก็ได้คุยกับแมทเทียสและเวเนอร์ซึ่งทั้งคู่ก็จะถูกส่งไปที่เซมาลังเหมือนกัน พอมาถึงค่ายมัจจารีอาพี่ชายของเวเนอร์ที่ประจำการอยู่ก่อนก็ได้มาอธิบายการเอาชีวิตรอดเมื่ออยู่ที่แห่งนี้ที่นี่ไม่ได้มีแค่พวกกบฏเท่านั้นที่พวกเขาต้องระวังแต่สภาพอากาศของที่นี่ก็โหดร้ายเช่นกันพอช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงเกือบ50องศาซึ่งคนผิวขาวอย่างพวกเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่ออยู่ในสภาพอากาศแบบนี้ หลังจากแยกย้ายกันไปพักผ่อนวันต่อมาโยฮันกับเพื่อนๆของเขาก็ได้รับภารกิจให้ออกเดินลาดตระเวนเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้ทิ้งชาวบ้านพวกชาวบ้านจะได้มีกำลังใจต่อสู้กับพวกกบฏ กลุ่มทหารที่ออกเดินลาดตระเวนก็ได้แวะถามชาวบ้านไปเรื่อยๆว่าเจอคนที่น่าสงสัยบ้างไหมแต่ถามใครก็ไม่มีใครกล้าบอกต่างพูดเหมือนกันว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นเข้าไปที่หมู่บ้านไหนชาวบ้านก็ได้บอกให้ทหารรีบออกไปเพราะพวกเขาคงกลัวว่ากลุ่มกบฏจะมองว่าพวกเขาให้ความช่วยเหลือพวกทหารแล้วอาจจะตกเป็นเป้าของกลุ่มกบฏ กลุ่มของโยฮันได้เดินทางจนมาถึงจุดพักซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็มีทหารคอยเฝ้าอยู่ตลอดเพราะมันเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์และคลังเก็บอาวุธของพวกญี่ปุ่นซึ่งมันก็ยังมีอาวุธหลงเหลืออยู่จึงต้องมีทหารคอยเฝ้าไม่งั้นจะถูกพวกกบฏขโมยออกไปใช้และในตอนกลางคืนทหารที่คอยเฝ้าคลังอาวุธก็ได้จัดลิงหันให้กับทหารใหม่ที่มาทำเอาโยฮันกับคนอื่นๆมองหน้ากันเลิ่กลั่กแต่พอเช้าของอีกวันก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาหากลุ่มทหารและบอกว่าหมู่บ้านที่กลุ่มของโยฮันผ่านมาถูกโจมตีจากกลุ่มกบฏทุกคนจึงรีบพากันไปดูซึ่งพอทุกคนมาถึงหมู่บ้านสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือมีชาวบ้านถูกตัดหัวเพื่อเสียบประจานเอาไว้ในหมู่บ้านซึ่งมันก็เป็นคนที่มาคุยกับทหารนั่นแหละครับถึงจะเห็นว่ามีชาวบ้านถูกฆ่าแต่หน่วยลาดตระเวนก็ไม่ได้รับคำสั่งให้ออกตามล่ากลุ่มกบฏเพราะมันเสี่ยงเกินไปโยฮันเองก็ถึงกับงงว่าถ้าทำแบบนี้ไม่คิดแม้แต่จะตามล่าคนผิดแล้วชาวบ้านจะเชื่อใจได้ยังไง เรื่องนี้ยังคงค้างคาใจโยฮันมาโดยตลอดว่าที่จริงแล้วเขามาทำอะไรที่นี่กันแน่จนกระทั่งโยฮันได้มาเจอเข้ากับนายทหารคนหนึ่งที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับใครทุกคนต่างเรียกเขาว่าเติร์กโยฮันเห็นเติร์กจัดการกับทหารญี่ปุ่นที่มาข่มขู่และขโมยของชาวบ้านอย่างไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นทำให้โยฮันสนใจทหารนายนี้เป็นอย่างมากเพราะคนแบบนี้แหละมันจะมาเปลี่ยนแปลงที่นี่ให้ดีขึ้น ระหว่างที่ไม่มีภารกิจเหล่าทหารก็ได้พากันมาเที่ยวภายในเมืองโยฮันกับเพื่อนๆก็ได้พากันมาเที่ยวเล่นเหมือนกันพอเมาได้ที่ก็ได้พากันไปเที่ยวผู้หญิงซึ่งมันก็มีผู้หญิงขายบริการคนหนึ่งที่โยฮันดูเหมือนจะสนใจและโยฮันก็ได้เปิดซิงเป็นครั้งแรกที่นี่ หลังจากนั้นไม่นานหน่วยที่โยฮันอยู่ก็ได้รับภารกิจออกเดินลาดตระเวนอีกครั้งและครั้งนี้จะต้องออกไปถึง3วันเดินทางผ่านเขตเควางซาวาโดยครั้งนี้คนนำทีมก็คือสิบโทคูเลน การออกเดินลาดตระเวนวันแรกดูเหมือนจะเป็นไปตามปกติแต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนให้ข้อมูลอะไรพวกเขาเลยกว่า3เดือนแล้วนะครับโยฮันกับพวกยังไม่เคยเห็นพวกกบฏเลยสักคนแต่การเดินทางวันต่อมาดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่คูเลนซึ่งเป็นคนนำทีมได้พาทุกคนเดินหลงทำให้เสียเวลาขึ้นไปอีกคูเลนได้พาทุกคนจนมาถึงแม่น้ำแต่ก็ดันเอาแผนที่ที่ไม่ได้อัปเดตออกมาดูซึ่งตรงจุดที่พวกเขาอยู่สะพานมาถูกทำลายไปแล้วโยฮันพยายามที่จะแนะนำแต่คูเลนก็กลัวเสียฟอร์มจึงสั่งให้ทุกคนข้ามแม่น้ำไปโดยที่ไม่ต้องใช้สะพานก็ได้ แต่ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังพากันเดินข้ามแม่น้ำพวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีเวเนอร์ถูกยิงเข้าที่ท้องเต็มๆโยฮันที่เห็นก็ถึงกับยืนอึ้งหลังจากตั้งสติได้โยฮันก็ได้เข้าไปช่วยเวเนอร์และพาขึ้นจากน้ำส่วนคนอื่นๆก็ได้พากันถอยกลับเช่นกัน หลังจากโยฮันพาเวเนอร์มายังที่ปลอดภัยได้หน่วยแพทย์ก็ได้เข้ามาดูอาการทันทีแต่ดูเหมือนว่าสภาพบาดแผลของเวเนอร์จะดูหนักเอาการอุปกรณ์ที่มีตอนนี้ก็ไม่น่าจะรักษาได้โยฮันได้แต่บอกกับเวเนอร์ว่าแผลมันดูโอเคไม่น่าเป็นห่วงอะไรและนายจะได้กลับบ้านทั้งๆที่ในใจก็รู้อยู่แล้วว่าเวเนอร์คงไม่รอดและมันก็ไม่นานเวเนอร์เขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทุกคนต่างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะพี่ชายของเวเนอร์เองที่เขาต้องมาเห็นน้องชายของตัวเองตายไปก่อนแบบนี้ส่วนทางด้านโยฮันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้กองก็เรียกเขาเข้าพบเพราะโยฮันนะครับไม่ยอมเก็บปืนของเวเนอร์กลับมาด้วยเพราะตามกฎแล้วหลังจากการปะทะกันปืนทุกกระบอกจะต้องถูกเก็บกลับมาด้วยเพื่อไม่ให้พวกกบฏนำไปใช้แต่ครั้งนี้นะครับโยฮันก็แค่ถูกตักเตือนส่วนคูเลนเขาก็ไม่พอใจที่โยฮันทำให้เขาเสียหน้าเพราะมันเป็นภารกิจที่เขาดูแล หลังจากวันนั้นไม่นานก็สามารถจับกบฏที่ยิงเวเนอร์กลับมาที่ค่ายได้ทหารทุกคนที่เห็นด้วยความโกรธแค้นก็กะจะเข้าไปรุมกระทืบแต่ก็ถูกห้ามเอาไว้ซะก่อนเพราะจะต้องนำตัวไปสอบสวนเพื่อหาที่ซ่อนของกลุ่มกบฏคนอื่นๆโดยคนที่เข้ามาสอบสวนก็คือเติร์กและเติร์กเขาก็ไม่ได้เป็นคนอ่อนโยนอยู่แล้วการสอบสวนจึงเป็นไปด้วยความดุเดือดเขาใช้วิธีทรมานทุกอย่างเพื่อให้คนที่ถูกจับมายอมบอกที่ซ่อนของกลุ่มกบฏและการสอบสวนโยฮันก็มีโอกาสเข้ามาดูอย่างใกล้ชิดเพราะเติร์กขอให้โยฮันเข้ามาช่วยโดยโยฮันมีหน้าที่คอยเอาแบตเตอรี่ช็อตคนที่ถูกจับมาเพื่อทรมานจนกว่าจะยอมบอกความจริงแต่ถึงจะทรมานอย่างหนักคนที่ถูกจับมาก็ยังไม่ยอมบอกอะไร ระหว่างรอสอบสวนเพื่อหาว่ากลุ่มกบฏซ่อนตัวกันอยู่ไหนในช่วงกลางวันมันก็มีชายแก่คนหนึ่งได้เข้ามาที่ค่ายเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากทหารโดยชายแก่คนนี้ก็ได้บอกว่าพวกกบฏจับลูกสาวของเขาไปให้ส่งทหารไปช่วยลูกสาวของเขาทีแต่ผู้กองก็บอกว่ามันเสี่ยงที่จะส่งทหารเข้าไปจึงได้ไล่ให้ชายแก่กลับโยฮันที่เห็นก็เกิดความสงสารและมองว่าเรื่องนี้ไม่ควรปล่อยผ่านเขาจึงได้แอบพาชายแก่คนนี้นะครับไปหาเติร์กพอคิดว่าเติร์กอาจจะพอช่วยได้ซึ่งที่พักของเติร์กก็อยู่ใกล้ๆกับค่ายที่โยฮันอยู่นั่นแหละหลังจากที่เติร์กได้รับฟังเรื่องราวจากชายแก่เขาก็ตกลงที่จะช่วยโดยเติร์กได้บอกให้โยฮันออกมาช่วยเขาด้วยโดยห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเพราะครั้งนี้มันจะเป็นภารกิจลับซึ่งโยฮันก็ตอบตกลง พอช่วงกลางดึกก็ได้เวลาออกไปทำภารกิจโดยครั้งนี้จะมีทหารอินโดนีเซียอีกคนไปกับพวกเขาด้วยทั้ง3คนสามารถเข้าไปจัดการกับกลุ่มกบฏและก็ช่วยตัวประกันออกมาได้และนี่มันก็เป็นครั้งแรกที่โยฮันได้ยิงคนและก็เป็นคนของกลุ่มกบฏ เติร์กได้บอกกับโยฮันว่าการฆ่าครั้งแรกมันเป็นสิ่งสำคัญมันจะกำหนดว่าเราจะเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ล่าหลังจากนั้นเขาก็ได้มอบปืนพกให้กับโยฮันกระบอกหนึ่งตอนนี้ทั้งคู่ดูเหมือนจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากภารกิจในวันนั้นไม่นานโยฮันกับแมทเทียสก็ได้รับหน้าที่ให้นำคนที่ถูกจับไปปล่อยพอได้ข้อมูลที่สำคัญมาหมดแล้วเถือแรกโยฮันก็งงว่าทำไมต้องปล่อยตัวคนที่ฆ่าเพื่อนของเขาด้วยแต่นี่มันเป็นคำสั่งยังไงก็ต้องทำตาม แต่ในระหว่างทางโยฮันก็คิดถึงคำพูดของเติร์กที่บอกว่าเราจะเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ล่าโยฮันจึงตัดสินใจไม่ปล่อยให้พวกกบฏมีชีวิตรอดออกไปสร้างความเดือดร้อนเขาได้ยกปืนขึ้นมายิงกบฏคนที่ยิงเพื่อนของเขาทิ้งทันที และช่วงหลังๆโยฮันก็ได้มาทำงานใกล้ชิดกับเติร์กโดยเติร์กก็ได้ให้โยฮันมาเป็นคนขับรถให้กับเขาไปทำงานกับเขาทุกที่จนเติร์กนะครับถูกผู้พันเรียกเข้าพบซึ่งโยฮันก็ได้ตามไปด้วยผู้พันต้องการให้เติร์กมาเป็นหัวหน้าและจัดตั้งกองกำลังพิเศษเพื่อต่อสู้กับกลุ่มกบฏโดยเติร์กจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่างผู้พันรู้ดีว่าชาวบ้านกลัวกลุ่มกบฏเป็นอย่างมากและวิธีเดียวที่จะทำลายความกลัวได้ก็คือสร้างความกลัวที่มากกว่า ในที่สุดเติร์กก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำและจัดตั้งกองกำลังพิเศษขึ้นโดยขออาสาสมัครจากทหารชาวดัตช์บางส่วนมาทำงานร่วมกับทหารอินโดนีเซียโยฮันกับแมทเทียสก็อาสามาร่วมกับกองกำลังพิเศษนี้เหมือนกัน หลังจากคัดเลือกทหารมาได้เรียบร้อยเติร์กก็ได้ฝึกยุทธวิธีการต่อสู้ให้กับทุกคนจนทุกคนพร้อมที่จะทำภารกิจทั้งหมดจึงได้รับคำสั่งให้ไปที่เซเลเบสอยู่ทางภาคใต้ของเกาะซึ่งที่นั่นเต็มไปด้วยกลุ่มกบฏ พอเดินทางมาถึงหมู่บ้านเป้าหมายที่หนึ่งทุกคนก็ได้รับคำสั่งให้บุกไปจับตัวชาวบ้านทุกคนมารวมกลุ่มกันไม่เว้นแม้แต่เด็กผู้หญิงหรือคนแก่พอจับทุกคนมารวมกันเสร็จเติร์กก็ได้เดินมานั่งที่โต๊ะพร้อมกับหยิบสมุดโน้ตของเขาขึ้นมาดูหลังจากนั้นก็ได้เรียกชื่อให้เดินออกมาทีละคนซึ่งรายชื่อแต่ละคนก็เป็นคนที่คาดว่าให้ความร่วมมือและเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏเติร์กเขาก็ไม่ได้สอบสวนอะไรมากกับคนที่เขาเรียกออกมาเติร์กถามแค่ว่าใช่ชื่อคุณหรือไม่ถ้าตอบว่าใช่เขาก็จะยิงทิ้งทันทีซึ่งโยฮันที่เห็นก็ได้แต่ยืนมองพร้อมกับคิดในใจว่าทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอ พอมือระหว่างหยุดพักโยฮันก็ได้เข้ามาหาเติร์กและบอกว่ามันน่าจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นี่เล่นฆ่าคนโดยไม่มีการสอบสวนเลยด้วยซ้ำข้อมูลที่ได้มามันอาจจะผิดก็ได้แต่เติร์กก็บอกว่าข้อมูลที่ได้มามันถูกต้องแล้วและนี่มันก็เป็นวิธีเดียวที่จะหยุดความหวาดกลัวของคนที่นี่ต่อกลุ่มกบฏ เติร์กยังคงพากองกำลังของเขาบุกไปทีละหมู่บ้านและก็จับคนที่มีรายชื่อออกมาฆ่าทิ้งโดยที่โยฮันเองก็ทำได้แค่ยืนดูและก็ไม่สามารถขัดคำสั่งอะไรได้เลยบอกให้เขายิงเขาก็ต้องยิงจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านที่3โยฮันก็เริ่มทนไม่ไหวเมื่อมีชาวบ้านคนหนึ่งที่มีรายชื่อบอกว่าเขาถูกใส่ร้ายโยฮันอยากที่จะสอบสวนหาความจริงจากชายคนนี้แต่เติร์กก็ไม่สนใจเพราะมันเสียเวลาและได้บอกให้โยฮันหลบไปเพื่อที่เขาจะได้จัดการให้มันจบๆแต่โยฮันก็ไม่ยอมหลบทหารคนหนึ่งจึงได้เอาด้ามปืนกระแทกเข้าที่หน้าของโยฮันจนสลบไปพอโยฮันฟื้นขึ้นมาอีกทีเขาก็ถูกจับมัดไว้ที่ต้นไม้ทหารทุกคนต่างจับจ้องมาที่โยฮัน เติร์กได้เข้ามาถามกับโยฮันว่าเกิดอะไรขึ้นถึงไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งซึ่งโยฮันก็ได้ตอบกลับไปแค่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาสมัครมา พอเติร์กได้ฟังแบบนั้นเขาก็ได้เอาประวัติของโยฮันขึ้นมาพูดว่าเขาอุตส่าห์ให้โอกาสโยฮันพิสูจน์ตัวเองเพื่อรักษาเกียรติของครอบครัวที่เขามีพ่อเป็นถึงหนึ่งในสมาชิกระดับสูงของพรรคนาซีดัส NSB แต่ดูเหมือนว่าการทรยศคงอยู่ในสายเลือดเพื่อนเพื่อนทหารทุกคนซึ่งโกรธแค้นพวกนาซีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วพอมารู้เรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้โยฮันตกเป็นเป้าของทุกคนขนาดเพื่อนสนิทของโยฮันอย่างแมทเทียสยังรับไม่ได้ โยฮันนะครับพยายามเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับไม่เคยเอาเรื่องนี้มาพูดกับใครเลยแต่วันนี้ทุกอย่างก็ถูกเปิดเผย แต่เพื่อเป็นการให้โอกาสเติร์กก็ได้บอกกับโยฮันว่าห่างออกไป5ไมล์จะมีเรือจอดรออยู่เพื่อช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินเขาจะให้เวลาโยฮัน15นาทีเพื่อหนีและหลังจากนั้นเขาจะตามไปพร้อมกับทหารอีก3คนถ้าโยฮันไปถึงเรือได้ก่อนก็ถือว่ารอดแต่ถ้าไปไม่ถึงก็จะจบชีวิตลงที่นี่เติร์กได้ให้มีดกับโยฮันเล่มหนึ่งเพื่อใช้หนีโยฮันก็ไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องรีบวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อรีบหนีไปให้ถึงเรือ และพอครบเวลาที่กำหนดเติร์กกับทหารอีก3คนก็ได้ออกตามล่าโยฮันตามที่พูดและดูเหมือนว่าทหารของเติร์กจะตามมาจนทันแต่เนื่องจากทหารทั้งสองคนที่ตามมาไม่ทันได้ระวังตัวจึงถูกโยฮันฆ่าตายทั้งคู่ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือแมทเทียสโยฮันที่เห็นก็ไม่กล้าที่จะฆ่าจึงได้ใช้ด้ามปืนกระแทกเข้าที่หน้าแมทเทียสจนสลบไป โยฮันได้รีบวิ่งจนไปถึงหาดเขาได้มองเห็นเรือจึงรีบวิ่งเพื่อที่จะไปให้ถึงแต่มันก็ไม่ทันเติร์กได้ตามมาทันซะก่อนทั้งสองฝ่ายนะครับต่างเล็งปืนเข้าหากันแต่โยฮันก็เป็นฝ่ายลดปืนลงก่อนพร้อมกับพูดว่าเขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นและก็ได้หันหลังเดินไปที่เรือแต่โยฮันนะครับก็เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็ถูกเติร์กยิงเข้ามาใส่จนทรุดลงนอน เติร์กเขาได้เดินเข้ามาดูโยฮันและบอกให้โยฮันหยุดคร่ำครวญได้แล้วมันก็แค่แผลถลอกเท่านั้นกดมันเอาไว้แล้วนายจะรอดพอพูดจบนะครับเติร์กก็เดินจากไป หนังได้ตัดมาหลังจากความวุ่นวายที่อินโดนีเซียจบลงทหารดัตช์ที่เหลือรอดถูกส่งกลับมาบ้านรวมทั้งโยฮันเองเขาก็รอดตายจากการถูกยิงมาได้แต่พอเขากลับมาทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการจะกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมมันไม่ใช่เรื่องง่ายโยฮันจะกลับมาสมัครงานในบริษัทเดิมบริษัทก็ไม่รับกลับเข้ามาทำงานทั้งที่รัฐบาลเคยประกาศเอาไว้ว่าใครที่อาสาไปรบกลับมาจะได้งานในตำแหน่งเดิม การใช้ชีวิตแบบคนปกติทำได้ยากลำบากโยฮันจะรู้สึกหวาดระแวงจนต้องพกปืนเอาไว้ตลอดเวลาและตั้งแต่กลับมาจากไปรบโยฮันก็ไม่เคยที่จะไปเยี่ยมพ่อของเขาที่เรือนจำเลยสักครั้งจนกระทั่งในวันที่แม่ของเขาตายเขาจึงจำเป็นจะต้องบอกเรื่องนี้กับพ่อของเขาให้รู้แต่ถึงจะเจอหน้ากันทั้งคู่ก็แทบไม่ได้คุยอะไรกันมาก โยฮันได้พยายามตามหาเติร์กซึ่งเขาก็ตามหาจนเจอโดยที่เติร์กเขาก็ได้มาเป็นนักร้องในวงโอเปร่าแห่งหนึ่งตามที่เขาเคยบอกกับโยฮันเอาไว้ว่าหลังจากจบสงครามเขาจะมาเป็นนักร้อง หลังจากดูการแสดงของเติร์กเสร็จโยฮันก็ได้ไปดักรอเติร์กอยู่ที่หลังเวทีโยฮันนะครับไม่ได้พูดอะไรมากเขาได้ยกปืนขึ้นมายิงเติร์กทันทีหลังจากยิงเสร็จเขาก็ได้เดินมาหาเติร์กพร้อมกับพูดว่าหยุดคร่ำครวญมันแค่แผลถลอกเท่านั้นซึ่งคำพูดนี้มันก็เป็นคำพูดเดียวกันกับที่เติร์กเคยพูดหลังจากที่ยิงโยฮันเสร็จซึ่งจุดที่โยฮันยิงมันก็ไม่ใช่จุดตาย หลังจากพูดจบโยฮันก็ได้ยิงปิดชีพตัวเองทันที